สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องน้องนายกับนาโนนะครับ
ไม่มาโกเฟ่ วันนี้นะคะโปเกมอนของเรายังไม่โดนแพ้คนนะคะ เพราะว่าสวัสดีค่ะ
นี่ครับโปเกมอน
เพราะว่าโปเกมอนโดนแพ้คนเพราะว่าเนี่ย
สั่งจากช้อปปิ้งมังฮะ
โปเกมอนของเรา
แต่ส่งแต่ข้างในนี้นะฮะคือสีสีแดงผมเหลืออีกเจ็ดวันนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะ
ใช่ค่ะ
เพราะเพราะว่าสีแดงมันหมดพอดีสั่งไปแล้วแต่อันนี้ครับโปเกบอล
เร็วบอลนะคะ แต่เราอยากได้ตัวนั้นค่ะ
นะฮะ
แต่ตัวนี้มันชอบกอดของเราค่ะ
สั่ง สั่งในประเทศในกดตัวกดตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
แต่แต่มันจะมีตัวแถมมาให้ด้วยครับ ถ้าเลือกอันเนี้ยตัวแถมมันจะเป็นตัว
ใช่ค่ะ เราจะเปิดได้นะคะ มันจะได้เป็นเป็นเหมือนปลอมอะ
ตัวประเทศน้ำที่วิวัฒนาการนะครับ นี่ฮะ
นามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆอ๋อ
อันนี้คือใช้เครื่องสุญญากาศ อันนี้ คือผมมีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะมันไม่ได้ใช่เลย
พิกาจูหายนะครับเดี๋ยวย่าจะสั่งให้ในเน็ต
อ๋อโอเคโอเคอ่านาโนมั่งแล้วนาโนมั่งอ่านาโนมั่งอ่านาโนของนาโนได้อะไร
ใช่ค่ะด้วยพิกาจูกับอะไรอย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นโปเกมอนดิ
บอลพี่นายชื่อว่าอะไรบอลนาโนชื่อว่าอะไร
ค่ะกดเลิฟค่ะ
ของของของนาโนชื่อเลบอนของผม ชื่อเควสบอลถ้า
เกรดบอล
ถ้าอยากกดให้ง่ายง่ายๆกดแบบนี้นะครับ
เกรดบอล
ใช่ค่ะกดแบบนี้เลยกดแรงๆนะคะ
เควสบอล ถ้าอยากกด ง่ายง่ายๆก็เปิดแบบนี้ ถ้าถ้าอยากถ้าอยากเปิดแบบท้าทายยากๆก็กดแบบ
แต่เราทำไม่เป็นนะคะ
ไหนนาโนอ่ะเปิดให้ดูหน่อยนาโนกดกด
ถ้าอยากกดแบบเหมือนในหนังกดแบบนี้ กดปุ๊บกด
กดแล้วบอลของนาโนให้ดูหน่อย
กด
นี่ค่ะ
กดกดเร็วๆกดแล้วปล่อยนะคะไม่ว่าก็กดค้างแล้วปล่อย
ตัวนี้นะคะ ไม่เชื่อก็ลองถ่ายคลิปดูใน
ถ้าใครมีโปเกมอนแล้วสามารถเอามาใส่แบบนี้ได้นะครับ
ใน นั้นนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู
อืมอ่านาโนโชว์โปเกมอนมั่งพี่นายโชว์แล้วนาโนโชว์โปเกมอนมั่ง
ตัวนี้มันจะไม่ใช่ใช่ไหมนะให้ดูสิก็คือ
เอานั่งลงมาพร้อมกันมองไม่เห็นลูกมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไอ้นี่นี่ค่ะ
อืม
ตุ๊กตาผมใส่ชุดหมา
โอ้นะ
ตุ๊กตาผมใส่ชุดหมา
แต่ตุ๊กตาเราใส่ชุดเรานะคะ
อ่าจบคลิปยังจบคลิปยัง
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครกดละ
ค่ะ
ถ้าใครดูคลิปนี้ถึงสอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สองสองพันซับเดี๋ยวผมจะทำอยู่ในบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมง ไปเซเว่นได้แต่อยู่ในบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงไปกรอกน้ำก็ได้ได้แค่นี้ครับ
เด็กกักตัว ติดโควิดแต่แต่อยู่ที่ว่า24ชั่วโมง
อ่ะ
อ่านาโนอ่ะลากันก่อนลากันก่อนแล้วบอกว่าอะไร
อยู่ในบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงบาย
แม่นอนพี่นาย.